สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะคลิปนี้นะครับป้าแตนก็ มาหานะเลือกซื้อกระเบื้องนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ซึ่งจะต้องลุ้นกันต่อนะว่า นะจะเลือกลายแบบไหนแล้วก็จะไปใช้งานไปปูตรงจุดไหนนะครับผม
บ้านเราหนึ่ง
เครดิตคลิปจากช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะฮะคุณผู้ชมเนื่องจากว่า นะวันนี้พี่เสืออยู่เวรนะครับผมก็เลยไม่ได้ไปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคลิปจากน้องปุ๊ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะอย่างน้อยสักห้านาทีแล้วก็ติดด่านให้ด้วยนะครับ
ลายไหนลายใหม่
นี่สถานีงานนี่
อันนี้ก็สวยนะนี่
อันเนี้ยงาม
อันนี้งานละ อ๋อได้นี่แหละเพราะเป็น นี่ดีงาม ดำ ตัวนี้ล่ะ กล้องมีแผ่น สี่แผ่น มันอยู่ ห้าแผ่น ไปบ้าง เราเราหกสี่หาห้า สามสิบสอง พอพอ
อ๋อลายนี้
แล้วก็นี่ก็งามเหมือนกัน
แมนในท้องนาน่ะ
บ้านนี้ก็งามเลย ธรรมชาติ บ้านนี้
แมน
มันเหมือนกับ
เหมือนลายไม้
โอ้มันต้องผนัง เห็นแนวตั้ง เพราะเห็นอยู่เขาผนังเขาเติมหินนะ
นี่ลายนี้งาม
เออ แต่แผ่นใหญ่มันปูยาก
ปูเนี้ย
มันประกบ
ไม่ได้
ไป
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เดินให้ดูล่อถึงเวลา
มีอะไรดี
ดูกระเบื้องนะคะ เพิ่ม
ก็จะมีสี่เหลี่ยม
ลาย
ดำอยู่ นี่ไงมันหายาก ความเขียวขจี
อ๋อ
มันแล้วมีความเขียว
ใช่
หญ้า
แบบเอาไปปูทางเดินอันนี้นะ ไปปูทางเดิน
นี่ก็งามมันผนังมันวะ ผนังมาเขาหญ้า แต่คือว่าแต่ถ้าไม่ทันไม่ทับผนังมันจะนุ่มละ
อันนี้ นี่ก็เลือกนะคะ ลายกระเบื้องนะคะ ดู หลายแบบหลายลาย อันนี้ลายดิน อันนี้ลื่น อุ้ยตาย อันนี้แบบเลื่อน
นี่ครับ
ฮัลโหล
ไม่เอา เอามาดีกว่าเอง เราไปเราไปฝุ่นเนี่ยมันนะนี่ก็ง่ายเลย รับตาย ถ้าเป็นไร่ไม้แบบนี้งาม แต่แบบพื้นเป็นไร่ไม้นะ แบบนี้แบบ แบบนี้ แบบนี้
มันน้อยพอ
แบบนี้ แบบพื้นไม่ซัก
นี่เหรอ
ไม่ยากเลยนะ
ถ้ามันยืดยืดพื้นเนี่ยมันมีอ่ะ
นี่เด มีหญ้านิดนึง
ไม่ง่ายแต่ว่ามันแง่มืออะไรนะโอเค โอ้ยอะไรอันนี้ นี่หรอสีสารลิ้นไหม นี่ว่า นั่นแหละมีลิ้นกระดอ ลิ้นกระดอ
เอาแบบไหน
ต้องจับถึง
นี่ก็ง่ายเลย
บ่ถึง
อ๋อมันคือ
เออ ตัวนี้ก็งาม
สีสัน
สงสัยมาใหม่นะเนี่ย
นี่ง่าย
ใช่
ระเบียงสวยเขียวจบตอนนี้ดีว่า
แล้วก็เอาหากระถางต้นไม้งามๆไปวาง
มาคือเดี๋ยวมาห้าสี่สิบอ่ะ ตอนนี้ดีว่า
นี่ใช่ไหม
มองเห็นสีเขียวลายอยู่ข้างใน
ลาย
ด้อมเหลี่ยมนะ สิบหกคูณสิบหก
ถูมา ลายสลืออยู่ อันนั้นก็งาม
ลายใบไม้นี่ปะ
ต้องการความมีสีเขียว นี่สีเขียวกับสีน้ำตาลมันพื้นไม้พื้นไม้เลย แต่นี่งามมาละ ชอบเพื่อไม่มีสีสันอยู่แล้วนะ ถ้ามองสีเขียวก็มันอยู่ในดงหญ้าดงหญ้าบนระเบียง
แมน
ดังนั้นเป็นรองทำความสะอาดเนี่ย
สาสามารถประดับด้วยกระถาง
อืม
ต้นไม้แบบ
สีเขียว
เออซื้อต้นไม้ไอ้นั่นมาประดับก็ได้
นี่แหละ เสร็จจบ ต้องหาของอย่างเลยนะ
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นมันผัดมืดไปเนาะตัวนี้แหละมันจะมีสีสันแน่
ได้รับคนไทย
นี่ไง
ถ้ามันจะกล้อง
นี่ล่ะ
ทำเป็นห้องน้ำชัดๆเลย
<laughs> เหมือนห้องน้ำต้อง
มันเป็นสวน
ต้องไปปูสวนเนาะตรงนี้ ปูสวนปูทางเดินอย่างนี้นี่
ก็สวยเหมือนกันอยู่
สวยนะ
แต่ว่าข้างในบอกแล้วนั่งเก้าอี้ระเบียงแล้วมันมีเขียวๆมันอยู่ในหญ้ามัน
นี่
จะได้อันที่เก่าเออเข้ามาก่อนใช้กล้องก่อน ร้อยหกสิบ
มันกล่องละเฮย
อืม สี่สิบสอง อืมกล้องกล้องสองกล้อง พอจะลาย
ปูนกาว
ลูกเอากระเบื้องค่ะ
ต้องให้พนักงานมา เอาไปปูตรงระเบียงนะคะ
พอดาวเนาะ มันลายก็ลายง่ายแต่ว่า
เดี๋ยวน้องโผล่เยพง กระเบื้องแปดสิบ
ลายนี่บ่
อืม
อันนั้นเป็นอัน
เอาตอนนั้นแหละ
โอ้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 
คือปูนกาวด้วยสิบสอง เอาเห็ด มึงในเห็ดอยู่ในตลาดน่ะ
หกเจ็ดแปด
เออเห็ดดินเห็ดกอเห็ดทานเห็ดอันนั้นน่ะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามหก
เออหนึ่งแซ่บอยู่เด้
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แซ่บอยู่บ่
หก
กินบ่เป็น
เจ็ดแปดเก้า
จะอยู่บ้านไหนจะกินบ่เป็น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
จะอยู่บ้านไหน มันอยู่ กินบ่เป็น
สี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มันมาทีนี้โอ้ยเจ้าก็เลย วู้วู้